ดูความเยือกเย็นของมันครับในคอนะครับมือเอาไม่ถึงนะครับขอเบ็ดอยู่ในคอครับ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับขอเบ็ดอยู่ในคอครับโอ้โห โหจริงๆครับตัวนี้ครับไอ้ โอ้โห ผ่าไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ดอกนี้ครับดอกแรกครับไม่น่าเลยครับ เรียบร้อยครับโรงเรียนจีนครับ
NK Fishing Thailand.
ครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา ทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับก็วันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปตกปลาด้วยกันนะครับ หมายเนี้ยเป็นบ่อใหม่ครับบ่อใหม่เป็นบ่อใหม่ เป็นบ่อใหม่แล้วก็เพิ่งเปิดไปเมื่อวานครับเมื่อวานเป็นวันน้ำหัวครับ ก็คนมีไม่เยอะครับเมื่อวานแล้วเห็นผลงานแล้วโอ้โหโอเคเลยครับเมื่อวาน โอเคเลย แต่วันนี้เป็นเก็บตกครับเก็บตกเริ่มเก็บตกครับเป็นปลาน้ำสองนะเริ่มเก็บตก ก็โอ้โหตอนนี้รู้สึกว่า เพิ่งตื่นด้วยครับเพิ่งตื่นด้วย7:44 7:50 นาทีครับตอนนี้ครับเพิ่งตื่นครับเพิ่งขี่รถออกจากบ้านครับมาครับ ก็ตามเคยครับสายตามเคยก็ไม่เป็นไรครับ เราไปตกปลาเอา ความสนุกเนาะเอาความสนุกมาฝากครับ ชมไปด้วยกันครับความสนุก ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาถึงบ่อแล้วครับโอ้โหวันนี้ครับคนเยอะครับดูบรรยากาศบ่อครับ ตอนนี้ครับเพิ่งมาถึงบ่อ7:44นะครับครับ เพิ่งมาถึงบ่อแล้วครับโอ้โหคนเยอะครับวันนี้ครับบรรยากาศครับเพิ่งเอาครับเราประกอบของเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ครับเพื่อนๆเขาจั่วกันไปหลายตัวแล้วครับ ทั้งปลานิลทั้งปลาตะเพียนนะครับเรากำลังลงได้แค่ไม้สองไม้นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอปลาแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมบรรยากาศก็เป็นบ่อครับยาวครับค่อนข้างยาวครับมีปลานิลปลาตะเพียนนะครับให้ลุ้นกันครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาติดตามชมกันครับว่าวันนี้เราจะได้เยอะไหมครับครับเดี๋ยวติดตามชมไปด้วยกันครับครับลุย
หมายแรกของการตกครับไป โอเคครับผม หมายแรกของการตกครับ ตกแล้วนะครับผมตกแล้วนะครับตอนนี้ safe ไม่ได้ใส่ครับ safe ไม่ได้ใส่เดี๋ยวขอ safe แป๊บนึง safe ไม่ได้ใส่ครับวันนี้ครับเป้าหมายเราคือโอ้โหจี้ครับมีจี้ครับโอ้โห จี้ครับจี้ครับจี้อย่างใหญ่ครับดูครับตัวแรกครับหมายแรกนะครับลงไปแล้วครับ หมายแรกครับ ดูครับจี้ครับโอ้โหปลาน้อยขึ้นกวนแล้วครับ หมายแรกครับจะมีตัวให้ได้รู้หรือเปล่าโอ้โหจี้แตกเต็มแล้วครับโอ้โห โอ้โหปลาทั้งปลาเล็กปลาน้อยครับ วันนี้เราลืมบอกครับเราตกด้วยขนมปังปั่นสด NK อีกแล้วนะครับวันนี้ครับ มีอาการครับมีอาการครับมีอาการครับถอนครับ ถอนไหมครับโอ้โหสุนพอดีเราตั้งไม่ค่อยดีครับ โอ้โหเพื่อนครับตอนนี้ โอ้โหขาดครับดอกนี้ครับขาดแน่นอนว่าแล้วเห็นครับมือหนักครับมันน้ำตื้นครับโอ้จีโอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเพื่อนๆครับ ผ่าไปแล้วครับหนึ่งครับ ฮะ ผ่าไปแล้วครับเพื่อนๆครับ ดอกนี้ครับดอกแรกครับไม่น่าเลยครับ เรียบร้อยครับโรงเรียนจีนครับ ครับเพื่อนๆครับต่อไปครับความผิดพลาดครับไม่เป็นไรครับพอดีเมื่อกี้ครับ น้ำมันตื้นนะครับเราไม่รับรู้แรงกระแทกได้เร็วขนาดนี้ละเมื่อกี้น้ำมันตื้นนะครับพอดีบ่อนี่น้ำลึกไม่ลึกมากนะครับโอ้โหลึกที่ประมาณ 70-80 เซนครับหนักข้อไปหน่อยครับไม้แรกครับ มันไม่มีช่วงหย่อนนะครับมันเป็นช่วง เจอครับตอนนี้ปลาเริ่มพัวพันละ เดี๋ยวเอาใหม่ครับตัวใหม่ครับปลาค่อนข้าง เดินครับเดินเยอะนะครับปลา เดินเข้าหาเหยื่อครับ เรามาชมกันต่อครับ ดอกแรกครับไม่เป็นไรครับดอกต่อไปต้องได้ครับ โอ้โห ตัวแรกของเรามาแล้วครับเนี่ยครับ ตัวแรกของเรามาแล้วครับนี่ครับเป็นปลาตะเพียนนะครับตัวแรกของเราครับมาแล้วครับ โอ้หลุดพอดีครับผมโอเคครับผมถ้ามันจมนะ โอ้โห โดนคีบแล้วเกี่ยวคีบหลังอีก เอ้ย สายมันหน้าไม่รู้เป็นรอยหรือเปล่านะ เนี่ยครับปลาตะเพียนนะ ไซส์นี้ครับเยอะครับ ต้องทนครับ โอเคครับผม โอ้โหเนี่ยครับรอให้มันขาดเลยครับ นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับต้องรอให้มันกินขาดครับถ้ามันกินเบาๆเล็กๆนี่เราตัดไปเลยครับมันเป็นปลาเล็กครับ รอให้มันกินขาดไปเลยครับ นี่ครับ เย้ปลานิลตัวแรกครับผม เย้ สายสวยครับโอ้โห สายน่าจะเกือบน่าจะมี8ขีดครับ8ขีด9ขีดครับน่าจะเกือบโล8ขีด9ขีดครับผม โอเคครับผม สุดยอด ดูความเยือกเย็นของมันครับในคอนะครับมือเอาไม่ถึงนะครับขอเบ็ดอยู่ในคอครับ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้นะครับขอเบ็ดอยู่ในคอครับโห โหจริงๆครับตัวนี้ครับ โห โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันครับโอ้โห โอ้โหปลาเล็กครับเพื่อนๆมันเป็นปลาเล็กครับ โอ้โห โอ้โห จี้ เราเนี่ยเนาะ โอ้เอาแล้วครับเจอปัญหาแล้วครับเพื่อนๆโดนไอตัวแค่นี้ครับซ้อมครับตอนนี้ครับ ตายตายโอ้แล้วครับเกี่ยวครับเกี่ยวใส่บอสครับเอาแล้วครับยุ่งแล้วครับ เกี่ยวใส่อะไรไม่รู้ครับตอนนี้ครับเพื่อนๆโอ้โหไอ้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  โอ้โห เกี่ยวครับตอนนี้ครับตัวนี้เกี่ยวครับทุ่นเดินครับ โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ครับ โอ้โหเกี่ยวคีบหลังมันมาครับ โอ้โห ปลานิลครับเป็นปลานิลครับมันโอ้โหพัวพันครับ คีบหลังมาครับใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยครับผม ปอเหมาครับครับอยู่ในกติกาครับเกี่ยวไหนก็ได้ครับไม่สนครับโอ้โหไซส์สวยครับบ่อนี้ครับโอ้โหอ้วนตบครับ ป้าโต๊ะเติร์กดูความหนาของมันครับ โอ้โห สุดยอด ปลาคนจริงกับปลานิลนะครับเพื่อนโดนข้างอีกแล้วครับเนี่ยครับเพื่อนโดนข้างๆอีกแล้วครับ คนจริงครับเพื่อนๆครับ ปลานิลมันมีนะครับเอาปลาในครับปลาในครับโอ้เพื่อนครับคนจริงปลาใหญ่มันก็เข้านะครับแต่ว่าดูเหมือนมันไม่ค่อยทันปลาเล็กครับ ปลาเล็กมันกลัวนะครับมันปลาเล็กมันเยอะครับปลานิลฮะตัวเล็กครับตัวหัวไม่มือเนี่ย2 นิ้วเนี่ย มันกวนครับปลาเล็กครับ เราต้องแหวกฝูงปลาเล็กไปให้ได้ไม่แหวกครับน้ำมันตื้นเนอะน้ำประมาณ 70-80 เซนครับประมาณนะครับไม่ถึงเมตรครับ ก็มันก็จะปนๆกันไปครับอาการครับ แต่เม็ดมันเดินตลอดครับเม็ดไม่รู้ว่าเม็ดปลาเล็กปลาใหญ่ปลาอะไรโอ้โหปลาหมอจี้ก็แตกปลานิลเล็กจี้ก็แตกครับ ปลานิลใหญ่จี้ก็แตก เราเลยต้องแยกอาการจากอาการทุ่นครับ ให้มันมีอาการ ชัดๆครับ โอ้เราถึงจะวัดได้ครับ เดี๋ยวตามชมกันต่อครับตอนนี้เราได้ปลานิลมา ไซส์สวยมา2ตัวนะครับตัวดันโลครับกับโลนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อไปครับปลาตะเพียนหายไปเลยครับตอนนี้ครับไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนครับปลาตะเพียนครับ ขณะผมส่องนอกแล้วนะยิงไกลแล้วนะมันยังเงียบๆเลยปลาตะเพียน ครับชมกันต่อไปครับวันนี้ครับ ยาวๆครับ ครับ นี่ครับ ในเมื่อปลาเล็กมันเริ่มหายนะครับนี่ครับ เพื่อนครับปลานิลครับผม ปลานิลครับผมนี่ครับนี่ครับในเมื่อปลาเล็กมันเริ่มไม่กวนนะครับ มันนิ่งอย่างนี้ครับ จังหวะดีแล้วของปลาใหญ่นะฮะ นี่ครับ ปลานิลครับไซส์เดิมเลยครับ ไซส์ดันโลครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่3ครับผมดูครับนี่ครับไซส์ครับเท่ากันหมดเลยครับ โอ้โห ไซส์น่าเกือบโลครับเกือบโลหรือโลนึงครับประมาณ9ขีดโลครับประมาณนั้นประมาณ9ขีดครับผมว่าน่าจะประมาณ9ขีด โอเคครับผมโปเตอร์ครับ โดนครับโดนครับโดนอีกแล้วครับ เดี๋ยวครับโอ้โหดูที่ครับดูที่แตกครับโอ้โห โดนตัวหนึ่งนี่ที่แตกครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับในเมื่อปลาเล็กเราหนีปลาเล็กได้ครับเราก็จะเจอปลาใหญ่ครับ นี่นะครับในเมื่อเราหนีปลาเล็กได้ครับปลาใหญ่ก็จะต้อนรับเราครับ นี่ครับ โอเคครับผมแต้ม4ครับผม โอ้โหแรงดีครับอ้วนตับครับ เดี๋ยวครับดูครับโอ้โห ใส่ไล่ๆกันเลยครับ โอ้โหพี่น้อง สุดยอดสุดยอดจริงๆครับปลานิลบ่อนี้ครับ วันนี้ต้องได้เยอะ โอ้ยอีกแล้วครับเพื่อนๆขาดครับ ตัวนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่า มันไม่เข้าปากครับไปวักใส่มันครับถ้าเข้าปากครับมันจะไม่ขาดครับตัวนี้ครับพอดี มันชนสายครับลงยุบแล้ววักใส่มันครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับ ขาดครับตามระเบียบโอเคครับผมลุ้นกันต่อไปครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับใกล้ 11 โมงแล้วครับตอนนี้ครับปลาเล็กเริ่มหายไปนะครับปลาเล็กเริ่มหายไปครับแล้วก็เมื่อกี้โดนปลาใหญ่ครับปลาใหญ่เริ่มปลานิลครับมันเป็นปลานิลใหญ่ครับเริ่มเข้ามาครับแล้วก็มันมาพัวพันครับตอนนี้มันไม่ค่อยกินแล้วตอนนี้เมื่อกี้ก็ไปเกี่ยวใส่มันขาไปตัวหนึ่ง เพื่อนๆก็เอาปลาเล็กอะเพื่อนๆเริ่มเงียบไปแล้วครับปลาเล็กครับอันนี้เป็นอาการของปลาใหญ่นะครับแล้วจี้ครับ จี้ครับจี้เดินตลอดครับ เม็ดครับ เม็ดจี้ครับเดินตลอดครับโอ้โหมันน้ำมันตื้นครับทอยไปแบบทอยไปลงแดงก็ตื่นครับปลามันจะวิ่งแล้ววิ่งแล้วรอให้มันสงบเดี๋ยวมันจะเข้ามาเก็บเศษอีกทีนึงมันเป็นปลาไซส์นี้ครับเยอะครับ ต้องทนครับ โอเคครับผมจังหวะที่มันชัวร์ๆครับถ้าวัดมั่วซั่วนี่เรียบร้อยแล้วปลามันจะตื่นครับตอนนี้ปลาเริ่มเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวชมกันต่อครับ ปลามันพัวพันนะตอนนี้ ยืดวางยืดวางไม่ยอมกินนะตอนนี้ ไม่ยอมกินนะครับ เดี๋ยวดูตามหน้างานก่อนครับว่าเวลามันไม่กินโอ้โหน้านี่โดนครับนี่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับโดนครับ โดนอีกแล้วครับเนี่ยครับ นี่ครับนี่ก็โดนครับโอ้โห ซ้ายมือก็โดนครับขวามือก็โดนครับ โอ้โห นี่ครับ ซ้ายมือครับ ขวามือครับเยอะครับนี่ครับของเราจี้แตกครับตัวนี้ครับโอ้โหเขาเยอะตรงนู้นครับสะเทือนมาถึงตรงนี้ครับโอ้โห ปลาครับที่แตกครับโอ้เรียบร้อยครับสวยงามครับ เนี่ยครับได้ลุ้นครับได้ลุ้น ปลาเล็กมันเริ่มไม่กวนแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ยอย่างนี้ไม่โดนครับ โอ้มันปานสายนี่ว่า โอ้โหเพื่อนมันพัวพันครับตอนนี้ครับมันพัวพันอยู่ ข้างบนครับตอนนี้เพื่อน เป็นงานยากของเราแล้วครับตอนนี้ครับ หลังจากเงียบไปนานครับผม โอ้โห มาครับสายเติร์กไหมครับ โอ้ยังครับยังครับเอามาแล้วครับ มาแล้วครับตัวนี้ครับท้องหย่อนครับจะได้กินไข่หรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห คุณภาพครับคุณภาพครับท้องหย่อนอย่างนี้ครับ ท้องหย่อนอย่างนี้ครับนี่ครับมันต้องไข่แน่นอนครับตัวนี้ครับ หลังจากที่เงียบไปนานครับได้ตะเพียนมา2ตัวครับโอ้โหสวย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 ตอนนี้ท้องหย่อน โอ้โหครับผมนี่ครับท้องหย่อนสวยงามครับ โอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยครับหลังจากที่เงียบไปนานครับ โอ้ตอนนี้เวลาโอ้โหเที่ยง40 นาทีครับ หลังจากที่เงียบไปเป็น2 ชั่วโมงเลยนะครับ โอ้ครับ สวยๆครับตะเพียนตัวนี้ครับถึงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ว่าไข่แน่นอนครับได้กินไข่ครับตัวนี้ครับ จัดไปครับสู้ๆครับตอนบ่ายครับจะเข้ากำลังจะเข้ามาแล้วครับ ครับปตึ๊กครับปตึ๊กโดนครับโดนของครับปตึ๊กโดนของครับโอ้โหปนินครับที่เขาตามหาครับโอ้โหนินโบครับ มาจริงๆครับ เขาครับโอ้โห โอ้ดินนี่ครับดินนี่ครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม
ได้กินข้าวแล้วปิ๊กบ้านได้กินข้าวแล้วไอ้ไก่
โอ้ โปเติร์กจัดให้ครับโปเติร์กจัดให้ครับโอเคครับผม ขอดูหนะครับขอดูไซส์นะครับขอดูไซส์ไซส์เป็นไงบ้างครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ที่เตะบ้างๆเนาะ ปลาอย่างวะที่เตะบ้างๆนะ เป็นปลาในไม่ยังมากินวะ โอ้โห ทิ้งครับ ทิ้งครับ ทิ้งครับทิ้งครับโอ้โหทิ้งครับ โอ้โห โอ้โหทิ้งครับทิ้งครับ ทิ้งขอทิ้งครับตัวนี้ครับ ปลาไม่ได้กินบ่อยครับขอทิ้งครับ ขวาครับขวาตัวหนึ่งครับ เต็มปากครับ ขอทิ้งครับ
โอ้โหงัดครับ งัดครับ อ๋อครับไม่รู้เป็นอะไรครับ โอ้โห ขอทิ้งครับสายหน้าเลยครับ โอ้โห สู้ครับสู้ครับตัวนี้สู้ครับ สู้ครับปลาในหรือเปล่า โอ้โห ไม่ในก็นวลจันทร์ครับตอนนี้ครับ ไอ้ว่าไปตามนวลจันทร์ปะตึกปะ มันไหนก็นวลจันทร์เนี่ยสองอย่างอ่ะ แต่ โอ้โห ฮะ โอเคก็ ครับงัดครับ โอ้โห ปลาในครับผม ปรากฏว่าเป็นปลาในครับปลาในน้ำครับ โอ้โหกองคีบ เกี่ยวคีบหลังใช่ไหมโอเคครับ โอ้โห ตัวนี้มันก็ตกนะครับ ตั้งแต่เช้ามามันไม่ตกครับโอ้โห ปรากฏว่าเป็นปลาในน้ำครับ เรียบร้อยครับผมโอ้โห ขอโทษนะครับ ที่ทิ้งคันไปครับปลาตัวเล็กนิดเดียวครับ โอเคครับผมเป็นปลาในครับตัวแรกเลยครับปลาในตัวแรกของเราเลยครับวันนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ แล้วครับมาตัวโดนอีกแล้ว โอ้ยจะไล่เรามาแล้วครับตอนนี้ครับโอ้ย ตอนนี้อยู่ใกล้นี่วะ โอ้แน่นอนเต๊ะตัวนี้ครับ บ่ายนี่ครับ5:21 นาทีนะครับ หายไปนานมากครับโอ้โห ปลาตะเพียนครับ ไม่น่าเชื่อครับตัวนี้ครับ 5:22 นาทีนะครับโอ้โห เห็นอย่างนี้นะครับโอ้โห อย่างเขี้ยวครับ กว่าจะกินกว่าจะจมแต่ละดอกครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เราก็จะเก็บของกันนะครับพอดี รู้สึกว่า ปลามันอากาศมันร้อนครับมันเริ่มไม่ค่อยกินครับ มันเริ่มไม่ค่อยกินปลานิลหายไปแล้วครับหายไปตั้งบ่ายๆหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปงานของวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงสรุปการตกปลาของวันนี้ครับแล้วก็สถานการณ์นะครับว่าเป็นไง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานแล้วก็สรุปเหตุการณ์ของวันนี้นะครับเนาะ มาเมื่อ 5:55 ครับโอ้โหตอนนี้ครับสีทองครับเขาบอกว่ามันทองคำราคาขึ้นครับตัวนี้ครับถ้าไปห้างทองครับน่าจะได้อีกหลายตังค์ครับตัวนี้ครับ มีน้าท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ครับ โอ้โหตอนนี้ครับเดี๋ยวผมกลับตกปลาแล้วผมจะเข้าห้างทองแล้วครับ เดี๋ยวดูครับว่าวันนี้ตัวนี้จะคงได้หลายหมื่นอยู่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผม
เย้ครับเดี๋ยวต้องเข้าร้านทองครับเดี๋ยวต้องเข้าร้านทองครับ ตัวนี้ครับเขาบอกว่าช่วงนี้ครับทองกำลังขึ้นครับ มีน้าท่านหนึ่งในเก่าครับเดี๋ยวครับ จัดไปเลยครับ น่าจะได้สักประมาณ 40,000 น่าจะได้อยู่ครับตัวนี้น่าจะมีประมาณ4 ขีดครับได้อยู่ 3-4 ขีดครับโอ้โหทองคำ 3-4 ขีดนี่ ยอดครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงเย็นแล้วครับหมดเวลาแห่งความสุขครับนะครับ นี่ครับโอ้โหเก็บของครับเรียบร้อยครับน้าบูมครับน้าบูมมาเข้าไหนต่อครับย่ามใจครับเมื่อวานครับย่ามใจครับย่ามใจนะเนี่ยย่ามใจมาหลอกครับหลอกให้คนมาวันนี้แล้วก็ <laughs> ตัวเองมาตอนกลางคืนนะ แล้วก็โอเคครับมาชมผลงานครับ ของผมครับด้วยตกด้วยขนมปังปั่นครับขนมปังปั่นสด NK ครับผม ครับ ว้าวันนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับสถานการณ์นะครับครับเก็บของเรียบร้อยครับ มาสรุป ผลงานครับ พอได้เยอะกับเขาบ้างครับผม นี่ครับผม มีพวกปลานิลครับ ปลานิลไซส์สวยนะปลานิลครับปลานิลไซส์สวยนะโอ้โหไซส์ตันโลครับปลานิลนะ ไซส์ดันโล ไซส์ดันโลแล้วก็ได้ปลาตะเพียนได้ปลาในครับปลาในปลาตะเพียนฮะ นิดนึงครับก็ครับ ตกด้วยขนมปังปั่นสด NK นะผม ก็วันนี้ครับ พอหอมปากหอมคอนะครับก็ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ก็เป็นขนมปังปั่นสด NK ตกด้วยขนมปังทั้งวันนะครับวันนี้ครับได้ผลงานครับนี่ครับก็พอได้เยอะครับแต่ก็สถานการณ์ก็โอ้โหไม่ง่ายครับไม่ง่ายเดี๋ยวเรา ไปสรุปผลงานสรุปเหตุการณ์ของวันนี้ครับอีกทีนะครับในรถนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็จะมาสรุปเหตุการณ์ของวันนี้นะ วันนี้นะครับผมมาเก็บตกนะครับเก็บตกน้ำหนึ่งครับหรือว่าปลาน้ำสองแล้วนะเมื่อวานเป็นเปิดน้ำหัวแล้วของบ่อที่บ่อเขาเรียกว่าบ่ออยู่ตำบลอุโมงค์ครับเขาเรียกว่าบ่อ ต้นกอกอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยครับผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับพอดีวันนี้ บ่อเก็บตกนะครับเก็บตกบัตร250 บาทครับคือเมื่อวานน้ำหัวมี15คนแต่วันนี้มีประมาณ30 กว่า 40 คนครับโอ้โหคนเยอะมากเลยวันนี้ ก็เห็นจากเมื่อวานครับบัตร300แล้วก็ คนมันน้อยครับแล้วเขาได้ปลากันเยอะแต่เท่าที่ตกมาดูนะครับวันนี้นะครับผมไปสายนะผมตื่นสายแล้วผมไปถึงนู่น8 โมงกว่า8 โมงกว่าผมไปถึงอ่ะเขาก็ตกกันละ เริ่มได้ปลากันละแต่ผมดูอ่ะปลานิลนะปลาตัวเช้าๆอ่ะปลานิลกินดีครับปลานิลกินดีผมทำขาดไป2 ตัว
ปลาใหญ่ขาไป2ตัวน่าจะเป็นปลานิลนะครับส่วนได้ปลานิลตอนเช้าๆอ่ะ2-3 ชั่วโมงแรกได้ปลานิลอยู่4ตัวปลานิลนี่ไซส์สวยนะครับไซส์ ดันโลเลยครับ7-8 ขีด9 ขีดแล้วครับ แล้วก็มันเงียบแล้วก็ ทำให้ปลา อากาศมันร้อนอ่ะทำให้ปลาห่างตัวไปปลาเหมือนมันไม่ค่อยกินอ่ะไม่ค่อยกินอากาศมันร้อนแล้วไม่ค่อยกินเพราะว่า น้ำมันลึกประมาณ80 เซนนะครับประมาณ 70-80 เซนเนี่ยโอ้น้ำมันตื้นมากเลยแล้วก็สายๆมา อากาศมันร้อนครับมันร้อนอ่ะมีผลทำให้ปลาไม่ค่อยกินครับไอปลาตะเพียนอ่ะตัว3 นิ้ว4 นิ้วนะโอ้โหเยอะมากครับมันลอยอยู่มันตอนมันอากาศร้อนๆมันลอยอยู่ข้างบนเลยอ้าปากแบบหายใจแบบผมก็นึกว่าตกลอยแล้วมันจะกินไม่กินนะครับผมลองแล้วตกลอยก็ไม่กินแล้วก็ถ้าสมมติมันกินนะมันจะกินตัวหนึ่งแล้วหายเลยแล้วตะเพียนอ่ะตกล่าง กินตัวหนึ่งก็หายเลยมันรู้สึกว่ามันเคี่ยวครับมันค่อนข้างที่จะเคี่ยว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 นิดเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวมากเลย เคี่ยวมากสำหรับผมนะผมคิดว่ามันเคี่ยวมากเลย แล้วก็ครับแล้วก็อากาศมันร้อนครับมันร้อนทำให้ปลามันเหมือนปลามันช็อกครับ ช็อกแล้วก็ ไม่ค่อยกินครับไม่ค่อยกินสำหรับผมนะความคิดของผมนะผมถือว่าปลาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เคี่ยวเลยครับเคี่ยวเลยครับมันจะกินช่วงเช้าครับใครจะพลาดช่วงเช้าไปนี่ลำบากเลยครับเพราะว่าช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ปลานิลกินดีอะ ปลานิลกินดีแล้วสายไปลำบากละลำบากแล้วมันก็ป่าปลายครับป่าปลายไปถึง นู่นมันจะกินไปถึงป่าปลายไปจนถึง เย็นๆเลยครับเย็นๆช่วงประมาณ5 โมงครับประมาณ5 โมงครับมันถึงจะพวกจะเป็นพวกปลาในปลาตะเพียนก็มาลอยกินอีกทีหนึ่ง ก็ ถ้าทุกพูดถึงนะครับช่วงเช้าเนี่ยดีสุดครับดีสุดเป็นปลานิลครับแต่ถ้าเก็บช่วงเช้าไม่ได้นะลำบากเลยครับบ่อนี้ครับแล้วน้ำมันตื้นครับอย่างว่านะโอ้โห ตกอ่ะ โอ้โหปลาไม่ขี้ตื่นครับทอยเหยื่อไปตกแรงปุ๊บโอ้โหเม็ดที่แตกกระจายเลย มันเหมือนตกใจสะดุ้งอ่ะสะดุ้งเหยื่อตกอ่ะตกน้ำระดับความลึกแค่ประมาณ70 เซน ครับ โอ้โห ก็ถ้าใครจะมาก็ลองเตรียมตัวมาให้ดีครับปลาบ่อนี้นะครับก็แต่ปลาถามว่าเยอะไหมมันมีเยอะครับเยอะผมเห็นปลาตะเพียน มันมีปลาใน ปลานิลครับหลักๆกับปลานิลครับสวยที่สุดครับสวยที่สุดแล้วก็มีปลาตะเพียน ปลาในปลานวลจันทร์ครับ นวลจันทร์แล้วเขาบอกว่ามันมีปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่พวกปลาบึกนะผมก็ไม่เห็นนะแต่ผมไปสายนะผมไม่เห็น นะแต่น้ำมันตื้นนะทำอะไรไม่ค่อยได้เยอะมากครับปลามันตกใจอะขนาดวันนี้ผมตก72แล้ว72อะ อ่ะเอาเป็นว่าก็ตามนี้ครับ ก็วันนี้ก็ มาเที่ยวชมบ่อนี้ครับ บ่อนี้ด้วยกันนะ ก็ได้เห็น บ่อเห็นสถานการณ์นะว่าเป็นยังไงนะว่าเรา จะตกปลายังไงสำหรับบ่ออย่างเงี้ยแต่ผมวันนี้ผมตกขนมปังทั้งวันนะครับ ขนมปัง NK ครับทั้งวันเลยครับทั้งวันผมไม่ตกอาหารนะอาหารผมใช้แป๊บนึงครับ ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ผลนะมันไม่ได้ผลปลาไม่ค่อยเข้านะแต่ นักตกปลาบางท่านนะใช้อาหารนะครับตกได้ปลานะครับตกได้ปลาตกได้ปลาอยู่ แต่ผมตกขนมปังผมปลานิลปลาอะไรผมก็ขนมปังหมดครับ กินขนมปังหมดขาดไป2ตัว ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ติดตามชมกันดูครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะก็ขอกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe นะและกดกระดิ่งครับ ติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนครับครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่อง NK FISHING Thailand นะครับ NK FISHING Thailand ไว้ด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ช่องใหม่ครับที่ผมกำลังทำขึ้นมาครับ เทคนิคการตกปลาตกชิงหลิวครับ ตกชิงหลิว ตก ตียปอม ตีกระพงนะ วันหน้าครับวันหน้าถ้ามีโอกาสครับจะไปเอาผลงานมาฝากให้ดูนะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมแล้วก็ตีกระพง แต่หลักๆคือน่าจะตกชิงหลิวครับ ผมเป็นคนชอบตกชิงหลิวนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่ดูมาถึงตอนสุดท้ายเลยครับ ตอนนี้ตอนสุดท้ายละก็ ไม่มีอะไรจะขอบคุณนะก็ เดี๋ยวเราก็ ติดตามครับ ติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับ ขอบคุณครับ